อ๋อ
จู จู
แต่ตัวนี้มันโง่ดิ
จู
ไม่เป็นไร เรายิ่งเล่นยิ่งฉลาดมิว
จริง
เหมือนพี่พี
ใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่
แต่พีนี่อีกกลับกันนะ
อ้าว
อ้าวอ้าวมึงอยู่ไหนวะไอ้เหี้ยมึงอยู่ไหนวะ
ลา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  มึงจะทำไหม
อ้าวพี่
เอาอะไรฮะ
อะไรพี่
ผมเห็น sniper
ได้เดี๋ยวพี่ลองเอาไปหัวไปรับก่อนว่าใช่เปล่า
ผมเห็น Reinhardt ด้วย
โอ้ย
มีคนรับไปแล้ว
โอ้มัน sniper สองตัวเลยมันเป็นแอดกับแอดกับวิโด
ไรเฮิร์ตไรเฮิร์ต
เฮ้ยเดี๋ยวไปฉีกขวาดีกว่ามันอยู่บน
ฉีกมาเลย
จะตายแล้ว
เฮ้ยแอดจะตายอืมแพ้ไม่ตายละ Reinhardt ก็ครึ่งหลอดครับ
ผมอยู่กับพี่โอ๊คผมอยู่กับพี่โอ๊ค
กูแฟงหลังนะโอเคกูโดนแฟงละ
ผมอยู่กับเจผมอยู่กับเจ
ผมอยู่
มิวมิ
พี่
คนเดียวผมอยู่คน
วมิวแทง
ตาย
เดียว
ได้แทงได้แทงได้แทงครึ่งหลอดครึ่งหลอดครึ่งหลอด
แป๊บนึงนะไอ้พวกนี้มันหลุด
ไม่อยู่คนเดียว
เออ
ผมมาแล้ว
ไอ้เหี้ยแซงอย่างเดียวได้สามคิว
<laughs>
อย่างนี้แหละ
ใคร
มันหลุด
โคตร
คือลัก
มาเปิดอะพี่มัน
เอาพี่โอโคตรเท่
ใครคือลักกี้
ผมอยู่กับพี่แต่ผมไม่ได้อยู่ตรงนั้น
พี่เจพี่เจ
พี่โอ๊กเหรอ
ใช่
เรียกเรียกไปเถอะถ้าคนไหนตอบคนนั้นแหละ
<laughs>
เฮ้ยไปค้ำข้างบนก่อนมิวขึ้นขึ้นบันไดมาแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ขึ้น
เนี่ยวางวาง
อ้าวอ้าวอ้าว
ขึ้นไงอ๋อเนี่ย
เออ อยู่เนี่ยอยู่เนี่ยซาเลียซาเลีย
อ้าว
โอ้โหนี่ไงร้อยดิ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 
โอเคโอเคโอเคจะตายแล้วมิวที่ถอดด้วยมิว
ไม่กลัวไม่กลัวไม่กลัว
ดิสคอร์ด
ไอ้พระ
มันแค่ร้อย
แรงแรงมิวแรง
แรงจริง
มันแค่ร้อยมันแค่ร้อย
ออกไป
อ๋อ
โอเคโดนลูกประคำ
เอาวะเอาวะ
มิวก็อย่าไปยุ่งกับซาเลียสู้ไม่ได้แต่ว่าไปหาตัวอื่นอะสู้ได้
พี่โอ
อ๋อ แรงที่ผาย
อุ้ยเจเห็นปะเนี่ยโอ้โหกูสไนวิโดมึงไม่มองเลย
เออกูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว
แต่มันชุบไปดิเจเจมันชุบ
ไม่เป็นไร
แล้วตาเดียเป็นที่อะไรข้างบนเนี่ยมึงลง
วิโด
มิมิมิวก็มิวก็ไปข้างล่างหน่อยมิวไปข้างล่างเดี๋ยวพี่ไปยิงให้
ไปดิทำที่อะไรข้างบนวะ
วิโดนะ วิโดฮาร์เอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยวกูสแปมเรื่อยสแปมไม่คนเดียวอ่ะ ยิงมาเจ เคลมี่สแกมมี่
โอ้โหพี่โอ๊คหาย
ชี้กันแรงเกินจะต้อง ไปไป
โอ้ยเฮียไม่ไม่ตายตัวเลย
ลุมได้นะอ่ะ
เฮ้ย อะไรอ่ะมันดูดใคร
มันถือว่ามันถือว่า
มันจะอันติกู
เฮ้ยมิวหลังร้อย เจ็บเจ็บจี๊ดถึงใจ
ตาเดียครึ่งหลอดพี่ตาเดียครึ่งหลอด
โอ้
เอาหนึ่งนะ
โอเคผมแตก
เดี๋ยวดันรถให้เดี๋ยวดันรถให้ เออข้างพี่
โอ้โหแรงเกิน
โอ้โห ไม่ต้องหาพี่ว่าใครผมเองอะ
เอเนจีเต็มแม็ก
ที่เอาตัวมายิงละ
อ่า เอ๊ะ
Super Shy Super Shy Energy เต็ม max
เหี้ยกูไปเล่นตัวหลังนะเจอกัน
กูกระโดดขึ้นไม่ได้
อ่า
แต่ติดไปก่อนใช่ไหม
มิวหา เออแล้วค่อยเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนตัว
อืม
หาจังหวะเอาเลยพี่ว่าผมเพิ่งเกิดนะใจเย็น
ไอ้เหี้ยมันเรียกราชาประมงกินไทยแลนด์อะ
ผมจะตายแล้วพี่
เดี๋ยวเลย
อันติอันติแอดก็ได้ตัวเดียวก็ได้เอาหมดอ่ะ
หาช่องอยู่โดน Discord อ่ะดิ
แล้วไปกดลิง
เดี๋ยวพี่ไปยิงวิดีโอก่อน
จื้อจื้อ
โอ้โหพา
โอ้โห
โอ
แม่งกด
ไปยิงวิดีโอโดน
้
ช่วย
วิดีโอยิง ได้เลยตัวนั้นอ่ะ
รออยู่
จะตายหมดเลย
รออยู่รออยู่
ผมรอเพื่อนก่อนแล้วกันอ้าโดนยิงอ้า มันยิงสับไข่หมวนเหรอ โอ้ยโดน Discord โดนทนายยิง
ใจเย็น
นิวซ้าย
น่ะน่ะเอาไปนู่นแล้ว
หนึ่ง เฮี้ยนพ็อกเก็ตว่ะเจกูข้ามมันคนเดียวไม่ได้
นี่อะไร
มาซี่มาซี่
โอเค มันหันมายิงผมห้าตัว
เดี๋ยวกูไปดันรถก่อนมิวต้องรอ รอ รออะไรนะรอโล่อะกันกันไว้ให้หน่อยอย่าให้มันชุบนะ มิวไม่ต้องเร่งจังหวะรอโล่มาค่อยไปรอโล่มาค่อยไป
รับทราบครับ
เอแล้วมิวก็ unstoppable อ่ะ
Unstoppable
Unstoppable
yeah
ต้องเป็นแบบเสียงอินเดียด้วยนะไม่งั้นไม่พอ
unstoppable
Unstoppable so much โอ้มาแล้ว
มิวไอ้ค้ำข้างบนนี่เลยไอ้ห้องเนี้ย
เราโซเจอร์มาแล้ว
yeah
เฮ้ยวิดีโอหนึ่งไอ้เหี้ยเกือบตาย
พระได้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  แค่ค้ำไว้เฉยมิวอย่าตาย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 มิวมิวมิวอย่าตาย
พาได้พาได้พาไม่ตายเมอร์ซี่ฮิว
ท้าอะไร ท้ายายาม
มิวสุดเลยสุดเลยสุดเลยมิวสุดเลยสุดเลย
สุดอยู่พี่สุดอยู่สุดในรุ่นสุดในรุ่นสุดในรุ่น
อ่าหนึ่ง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 สวยสวยหนึ่งหนึ่งหนีแล้ว
มันฮิวมันฮิวมันฮิว
ถอยถอยถอย
มีอยู่หนึ่งต่อ
อะไรอยู่ตรงรถ
กันรถปะ
รถรถรถกำลังไปกำลังเออ
อยู่รถอยู่รถ
เลยสวยครับ
โอเคทุกคนคิวหมดสวย
เย่ มันไม่เอาสไนด์นะ
เป็นโซจอน
เดี๋ยวดันรถให้คงไม่มีใครดัน
ไม่เป็นไรผมได้ ผมไล่ได้อยู่มันเป็น hitscan น่าจะได้
ไปดันไปเลยไปเลย
มึงอะไป
กูไปไหนยังมันอยู่ด้วยกัน
ไป
เหี้ย
ชิว
เพราะ
โอเค
เกลียดพาไป
กูตาย
ได้ พระอยู่ทางขวาพระอยู่ทางขวา
นี่แหละ พวก พาผิดผีกับ ผิดผีกับชื่ออะไรนะสามเณร
เรดี้แล้วบอก
โซเจนตายครับ
รอมิวมีโดดอะแล้วเดี๋ยวเอากองหลังอะตายหมดละ
มีโดดอยู่พี่แต่รอโล่อยู่โล่สามวิ
เออ
ตายหนึ่ง
พี่พีจัดเลยนี่
อืมอืมอืม ไม่ต้องตามก็ได้เดี๋ยวพี่นี่คนเดียว
เมอร์ซี่ตายครับ โซเจอร์ตายครับ
เดี๋ยวกูฮิวให้
ซาเลียสองโลสองโล
สองโล
ตายเดียวโดดใส่แล้วพี่ผมโดดใส่แล้ว
โยกอีก
เออซัดเลยมิว
ฆ่ามันลูกฆ่ามัน
นั่นแหละสุด
เฮ้ยโซจอนโซจอนโซจอนถอยมาได้ไหมถอยมา
เข้าบ้านอ่ะ
พาติ พาติทำไมไม่รู้แต่พาติ ผมนะผมนะผมนะ
พระได้พระได้อย่าเอาซาเลียอย่าเอาซาเลียปล่อยไปก่อนมิวอะมิวปล่อยไปเลย
อุ้ยหืม
เล็งพระอยู่พี่ พระตายพระตายแต่ผมตาย
โอ้
แล้ว
มันไปชูพระมันชูพระ
อาดันดู
มันชูพระนะ
เจระวังขวาไปซ้ายล่าง ซ้ายพี่ซ้ายซ้ายซ้าย
โย
เฮ้ยเมอร์ซี่หนึ่ง
ก็
โอ้โห
โอ้โหพามันมาต่อยกู
โอ้โห
โอ้ยเจอ
โลไอเฮีย
อะไร
ตึกเห็นพระธรรมเลยแต่ละคน
โล อืม
อือหืออือหืออือหือ
เอายัง
ยืน
เอ
ไง
รอกัน
วิ่งเจ
เจยังไงมันเป็นยังไง
โอ้โอ้
มันเป็นอย่างเงี้ย
อ๋อ
ซึ้งในพระธรรม
มันเป็นยังไง
จึงในพระธรรม เล่นก็เลย
เรียดเพิ่งโดดไปนะ
เออค่อยๆไปค่อยๆไป โอ้โหพี่โอ๊คตายเลยนึกว่ามีน้ำแข็งเอ้ยมิว
โอ้ยตายเลย
มิวไปแช่ <laughs> แช่เลเซอร์
โทษทีครับ
เป็นลิงย่างเลย
เป็นกริวกริวมังกี้
โดด Discord ทีเป็นลมเลย
รอให้มันหมดก่อนก็ได้
อืมรอก่อนละ รอให้ damage เรียมันลดกัน
ได้ครับ
โอเค
ไปพี่โอ๊ค
พร้อมที่จะเปิดเงินล้าน
พร้อมพร้อม
เจซ้ายซ้ายเข้าซ้ายมือ
เอาเลยปะเดี๋ยวเข้าเลยปะ
มามามิวก็ค่อยๆค่อยๆค่อยๆเล่นนะค่อยๆทำค่อยๆทำ
เอออย่าเพิ่ง
ไม่มีโล่นะ
เขาตายเขาตาย เขาชูนะ
สวย
สวย
ที่ตัวโดนแฮก สวยไหม
มีใครอยู่ในรถอ๋อ
เอ้ยเลเซอร์เลเซอร์ร้อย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 
ต้องลุมต้องลุม อ๋อนั่นแหละ
เออจอร์จลุมลุมเออ
เย
เย
้
เย
เอ้
้ สไนมอด็อกค่ะ
โดดยับหัวโดดยับหัว
นู่นยามโห
ดูเลย
แบบ this end now I got you in มา
อ่ะหมายว่า เอา
this this end I got you อะ
นี่แหละ ตักตักโอ้โหเจอแล้ว
ยิงฟรีอีสปอร์ต support จริงไม่ได้เกมนี้แม่ง
โอ้โหโอ้โห
เฮ้ยแบบตายแล้วกูไป
เฮ้ยจอร์จดูดิไอ้เหี้ยมันแบบให้กำลังใจแบบกูปาไปแล้วอะ
จริง
แต่ปลาหลังตายนะ
รอเฮียอะไร
ทำไม support เกมนี้ damage มันเวอร์จังวะ
เออเพราะเจ้าของชื่ออาจารย์ไง
This game แม่ง broken
ตอนตอนแรกเมื่อกี้มันมีไอ้นี่สายพานมาบังไงกูเลยไม่เห็นมึง
อ๋อ
เมื่อกี้เราถือมือกำลัง
ไม่ให้มองทะลุได้เหรอเจ
เมื่อกี้กำลังถือกลางอันติไงก็เล็งอยู่
อ๋อแบบเฮ้ยตัวอะไรปล่อยปล่อยแล้วเดี๋ยวค่อยชื่อขึ้นค่อยดู
กูสาปลาไปแล้วเว้ยมึง
จริง
<laughs> คือมันไม่มีโล่ไม่มีอะไรเลยอะมันก็เลยแบบไม่
ไม่มีโล่
มีมี
กลัว
ไม่มีอะไร
มีมีมีอยู่อย่างหนึ่ง
อะไรวะ
มี
ภาระ
อ๋อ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 
โอเค
อะไรนี่กินตอนปวดหัวปะ
ภาระ
นั่นพาราไอ้บ้าแต่มึงอ่ะโดน
ฮ่าฮ่าฮ่า
ไอโคอ่ะพารามึงอ่ะ
ไอโนวอลยิงใครไม่ค่อยตาย
โอ้เจกูแบบเล่นเป็น บรรทัดเลยวะ ไม่เกี่ยวแซ่ ไม่ได้มึงนี่กูทำไงวะเนี่ยเจ โอ้โหคนเดียวเลยมั้งไอ้ลิงมันโดดเข้าไปหนึ่งสี่หนึ่งห้า
ไข่วะน่ะ
หนึ่งสอง
เฮ้ย ไป มึงเลิกโดดไปหา fucking ลูฟิสได้หรือไม่ครับคุณท็อปโยนเจหลัง
ใช่
กำลังช่วยกำลังมาช่วยกำลังมาช่วย โอ้ยโอ้ยเจ็บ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 โอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บกูฮิวกูฮิว going up แต่ยิงมันยิงมันมันกากเยอะยิงมันเออ นะครับมัน เออ ช็อตเออไปยังเออ บนบนอีกบินบนมาบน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 ดูอีกดูอีก
ไหนวะฮิวกูอะ
เนี่ยฮันโตเนี่ยฮันโตเนี่ย
กูจะเอาฮิว
โอ้ยเหี้ยใครจะฮิวให้มึงโดนไอ้สัส
กูไงกูไงเจ
อืมอืมอืม
ใส่อารมณ์เนี่ยใส่อารมณ์เนี่ย
อืม มึงเป็นฟาราเรียบด่วนไอ้เหี้ยกูฮิวให้
<laughs> มาเรื่อยๆเหรอ
เดี๋ยวกูฮิวให้เพิร์ด
พีไงพีฮิวได้เจ๊ อี ไม่ดูเลย
ขัดใจจริง
ฟาราเรียบด่วนไอ้สัส
เฮียมันเอาโซเจอร์มาแล้วเห็นไหมเนี่ย
มึงโหถ้ามึงปีนเก่งอะยังไงก็ฆ่ากูไม่ได้จอร์จเอาอย่างนี้ดีกว่า
เอ
เออ
ได้
อเอาหน่อยเว้ยกูว่ามึงทำไหวเว้ย
เออกูว่ามึงทำได้เว้ย
แต่กูต้องมีฮิวอ่ะเจ๊
โอ๊ย เจ ระวังฮันโซยิงอยู่ทางซ้าย
เออ
เออขออีกตัวขออีกตัวเจเออ เออแล้วก็ม
อืมี
ไอ อะไรวะแอนนาอยู่ห้องเล็กฝั่งซ้ายห้องมินิ
อืม
น่ะท็อปยอนไปดูอยู่ทะเลาะกันเนี่ย
จอร์จอยู่ว่าปิงดิ
เออ ไอ้เฮียมันลงกูสองตัว
กูอีกแล้ว ลูฟิตมาอีกแล้วครับพี่พี่ชาย
เออ
สวย สวยสวย
ชายครับ สวยครับพี่
ฟาราเรียบด่วน
Enemy detected
ฮูโซฮูโก
Enemy detected
ที่เป็นแบทแมนกันเหรอ
เฮ้ยดีเจเตอร์
ลิ Enemy detected
แบทแมนไม่คือคนเป็นโควิดอ่ะเออเพิ่งหาย
คือ
จริง
รอโควิดเหรอ
เออ
ไอ้ตับยอนนี่
ลองลอง
เสียงแบบเสลด
มาเล เอซ้าย
แบทแมนโนเล่น
โดนกูนะไอ้เหี้ยอยู่ไหนวะ
ลงใครวะ
ไม่รู้
อ๋อลงนู่นตัวแดง
นาโน
Rain from above
ไหนสปอนเซอร์
ว้า ว
เฮ้ยมังกรจอร์จ
Woo let's go ชาร์
Let's go chat
ฆ่ามันแล้วโซเจอร์อ่ะ
อุ้ย
ไปฆ่ามันจอร์จ
อ่า
นี่ไง
อี
solo queue ไอ้เหี้ยเราเท่ปะเท่อยู่แหละ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
Hi there Hi there bitch What up bitch โอ้เจกูแบบทุบยับเลยว่ะ
หวานตูซี่โล
ฮ่าฮ่าฮ่า
อ่ะ
แบบมันไม่ไหวกูเลยมันแบบต้องเปลี่ยนตัว
จริง โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวได้หิวว่าเป็นฟาราเรียบด่วน
ไอ้เรื่องอะไรที่อยู่
อืมกูรัก กูรักคาฟัน
<laughs> เฮ้ยหมายความว่าไงวะเด็กกูหิวได้
เอาเขาว่า
มีตั้งสามเม็ดไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูฮิวให้มันเนี่ย
ถ้ามันเห็นนะนะ
อะ เป็นจะแบบขอฮิวหน่อยเป็นบอกตำแหน่งกูดีกว่า
อี
นะ
ต้องเสียตังค์อี
เดี๋ยวกันเลยวะ
จะตั้งอะไรอีกอ่ะ
เสียตังค์อะไรแล้ว
เดี๋ยวตั้งอะไรวะ
อืม
ตั้งอะไรอีกอ่ะ
เออค่าอะไรอ่ะ
อ้าว
อืมนั่นน่ะสิ
นี่คือมึงพูดไปเรื่อย
ไม่ใช่ไม่ใช่กูมีเหตุผลทั้งนั้นเหรอกูไม่ได้พูดไปเรื่อยกูไม่ได้บ้า
อะไรวะ
กูไม่ได้บ้ากูไม่ได้บ้า
มึงสิบ้าโอ้ยมันโดดไปเรื่องหนึ่งแล้วเจ๊
บันเทิง บันเทิงจังเลยครับ
ยูโว บลอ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 
อ้า
โยโฮมี่โฮมี่ calm down homie บลอบลอบลอ เอาชี
โอเค
เชี่ย take this fuck
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวก็
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเจ
ตาย เพื่อนมาเจอ
Taking out the world the map
Yes sir
เอา welcome อะไร
ไอ้หลง
Welcome Thailand ยูโว
เอ๊ะ
อะไรมึงอยู่ไหนอะ
อยู่ข้างหลังมึงเนี่ย
อ๋อมึงอยู่สูงอะดิก็บอกให้เป็นพาราเรียบด่วนไอ้เหี้ย
ไม่สวยอะไร มึงยืนอยู่ข้างเลย
จริงอะ
ก็บอกอะไรให้บอกตำแหน่ง สามวิจอน
ไอ้เหี้ยนั่นก็จะยิงกูให้ได้เลยสไนด์อะ
<laughs> ไม่ดีเหรอยิงมึงแกไม่มีคนอื่นไง เมื่อไหร่มันจะมากูอยากเสียเนี่ย
มาลามาสินะ
เออ
โอ๊ย ตีหัวไอ้สัตว์มาตีหัว หืมหืมหืม Rally to me motherfucker รู้จักเปล่ามาตีหัวตีหัว อุ้ยเดี๋ยวมาสโยวู้
อืมกูให้มึงคนเดียว
ทะลุทุกอย่างบวกอ้าว
อ้าว
Yes sir.
โอ้
Victory เย้
เย้
พวกกูเอาอยู่นะเจ
จริงจริงจริง
เย
ครับใคร้มาครับ
อืม
โห
พี่โยกโยก
โยกมาสักที
พี่โอ๊ค มา
ไปนอนกันเลย
เฮ้ยอย่างนี้ถ้าผมเล่นก็จะครบห้าดิ
ไปนอนเลย
ใช่
โอเคไม่เล่นแล้ว
เย้ควินซี่คุง
เอา
ปิดซิว